เข้าแมว เอาซื้ออาหารมาให้มันเพื่อน อันนี้กินได้หลายคาบอยู่เพราะว่ามันต้องเนาะ ก็เลยให้กินสลับอาหารกับปลาทูเพื่อน มาก็มาหาละ ยายย่อยบ่ให้หันหน้าเด้อยายย่อย จะอาบน้ำ มาหา ลูกหลานก็กินละดูทีวีกันอยู่ ซื้ออาหารมาไว้ให้เอาไปไว้ให้เหมียวหน่อยคุณส่องถุงหนึ่ง อันนี้เอาไว้ให้แม่มันถุงหนึ่งนะสลับกับปลาทู โอ้โหจะเนี่ยใดเพื่อนเฮ้ยมันมาอยู่ตัวละ เกิดมาห่วมกันละ แต่แมวสามสี่นี่ดีนะแต่เขาบ่ค่อยเล่นมันหรอก อืมกินเลย กินหนักๆตัวเองอะต้องอะลูกตัวเองนะเพราะนมเต็งเราหาเพื่อน เดี๋ยวบนหนึ่งเขาจะให้นมเด้อเพราะว่ามันต้องเกิดแน่ มันคงบ่นานหรอกสี สีจะเพิ่งเกิดแต่เด้อไปทำงานอันเกี่ยวบัทัวอยู่เข้าใจบ่ ไหนมาดูติ เอานอนลงก่อนข้อพอ มานี่ นอนลง นอนลงนี่ข้อพอหน่อย ข้อพอหน่อยท้องมึงอะ ผัวมึงอยู่ไหนฮะ ทิ้งให้ตัวเองเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวอะมึง เอาอาหารไปก่อนไหนข้อพอดู หนมเต็งแล้วเพื่อน เพราะว่าคงวันนาน อ๋อเออ คงวันนานคงเกิดเนาะพอมือเขาดูเพื่อนเขาไป ไปเจอยังเขาไปอันเออ เออ หัวเราะสี เวลาเก็บต้องอะให้เจ็บให้เก็บมือเจ้าเด้อ หูบ่ ให้หูบ่ ให้เก็บมือเจ้านะ อย่าไปเก็บมือค่ำเมื่อคืนนะ ท้องเริ่มเต็งแล้วตัวนมมันอะพอนมมันดู มือเขาก็ดำเด้อเพื่อน เพราะว่าเขาไปอันนั่นก็ เขาไปค้นมะทัวขึ้นเข้ากล่องกับตาถีกำลังมานี่จนพอนี่ ไหนไหนดูที่ นมมันเต็งแล้วเพื่อนเดี๋ยวบนนึงเขาจะเอามะนาวขัดขัดมือ นี่มือดำเด้อเพื่อนเด้อเพราะว่าไปค้นมะทัวเข้าบ้านจนส่องไปใส่เอาเนี่ย มีนมอยู่สองอันฮะ นมข้างนี้มีสองสี เวลาเกิดลูกอะขอพกเด้อ เออ ขอพกเด้อ เออ ไหน ไหนสี ขอพกนะฮูบอ อืมพอทองนะลูกมันดินเพื่อน ตาทิดก็เอ็นดูมันก็เอาก็บ่ฮู้จะเนี่ยได้เพื่อนเฮ้ย เนี่ยนมมันเต็งหมดแล้วเนี่ยเนี่ยนมอะ มือย่อยๆก็ดำดำไหนพอดู อันนี้ก็เต็งละเพื่อนนี่นี่ ไหนดูสิ นมมันมีกี่อันเขากำลัง นอนดู เจ็บต้องบ่ นอนลงก่อน นอนลงก่อนเร็ว ไหน ไหน เออ กินแล้วก็อันนี้นะ ไหนพอดู เอ็นดูมันก็เพื่อนฮะบุจะเนี่ยได้ พอดูมันอ้วนนะ ถ้ามึงเกิดลูกมาไล่นี่ผัวมึงอยู่ไหนฮะ ขอถามดู แล้วผัวไปไหน ผัวไปไหน ก็ให้ตัวเองเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวอะฮะ แฟนตัวเองไปไหนล่ะ มันเป็น มันเป็นไผ่แฟนตัวเองมันเป็นหน้าตาจะไดฮะ มันเป็นหน้าตาใดสิฮะรอบอ แฟนตัวเองอะหน้าตามันรอบอ แต่สีนี่หน้าตาดีนะฮะตามันใสใสเพื่อน เรามาทำเรามานั่งเล่นอยู่ห้องครัวนั่นก็มาอยู่ตัวแล้วตาทิดพ่อนั่งพ่อทองมันรู้ตัวเบนเต้ๆเลย เนี่ยนมเต้งหมดเลยพ่อทองมันเต้นเนี่ยเพราะว่ากินข้าวหนักๆเด้ออัน ลูกตัวเองอะ บ่ใจบ่ใจมึงคนเดียวแล้วนะอีสีมึงมีลูกแล้วนะ กินข้าวกินอาหารเพื่อน กินหนักๆตัวเองอะมีลูกตัวเองอะ เอาไว้ให้ไว้เนี่ยนี่ เพราะว่ากินอาหารพ่องเพื่อบำรุงลูกมันดีหน่อยนึงว่ามัน มันบ่ค่อยดื้อแล้วบ่เดี๋ยวนี้ แต่คน เขาถือนะแมวนี่เขาห้องแมวสามน้ำนะ แมวสามสี่มันจะเหมาะหรอ มันจะมีตรงนี้จุดหนึ่งเหมือนตา หน้ามันดัง หุ่นมันจะเหมาะ เพราะ อิ่มแล้ว ทองย้อนหมด มานี่ดู ไหน ไหนพอดู ไหนอิ่มแล้ว ท้องแบนแต่เลย กลัวมันเกิดมา เอาเอาเอาอยากกินก็มานี่ลงมานี่ กินให้อิ่มเลย กินแล้วก็จะเก็บละ พอท้องมันด้วยเพื่อน นมมันเต็งแล้วฮะ มาจับพ่อนมมันเนี่ย นมมันเต็งแล้วฮะ ว่านมแข็งก๊อกดอกเลยฮะ ถ้าจะไกลเกิดละ โอ้ยจะเนี่ยได้ มาให้กินก็เอ็นดู อิ่มแล้วขี้ปุ่มกัดแก
เหมือนเป็นพี่กับทุกเรื่อง
ไปอิ่มแล้วก็เก็บ
ไม่ว่าจะหน้ากล้อง
ไล่ เฉพาะอาหารอาหารกระทุ่งละห้าสิบหกสิบมัน
หรือหลังกล้อง ที่แบบนี้เหมือนดื่มรังนกดอกบัวคู่
กินอิ่มแล้วก็ไปนอนเลย
ทำอร่อยกลมกล่อม
ฮะ เจ็บต้องบ่ จะเกิดลูกอะนี่
คู่รังนกไทย
เกิดลูกอย่าลืมบอกกันเด้อ
มีรายงาน
ฮู้บ่
นักข่าวอิราวดีนะคะ
เกิดลูกอะ
ที่มีความคืบหน้า
พอพกมาฮู้บ่
การรบสำหรับ
พอเบนแต่แต่เลยเพื่อน
ก็คือทางด้าน
บอกว่าอย่าไปอัน
กองทัพกสิณอิสระหรือว่า เค ไอ เอ
แต่แมวตัวนี้หุ่นดีนะ
ยึดเส้นทางยุทธศาสตร์จากรัฐกชินที่มุ่งหน้าไปสู่มันดาเลย์
มือจะย่อยก็ดำดำ
เช่นเดียวกัน
อันคนทั่ว
เค ไอ เอ ได้สามารถควบคุมแนวภูเขาและเส้นทางจากเมืองบามอลงไปมันดา